ครับ สวัสดีครับ ของเล่นชุดนี้ก็จะเป็นชุดมังกรนะครับ เป็นชุดมังกรนะ อ่า มีอยู่หกตัว แต่หน้าปกก็ยังเป็นรูปไดโนเสาร์นะครับ อ่า เรามาแกะออกดูเลยนะ อ่า ครับ เป็นมังกรนะครับ ชุดนี้ต้องบอกว่าเนื้อดีมากเลย เนื้อแข็ง อ่า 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 ครับ ครับ เดี๋ยวเราจะลองมาไล่ทีละตัวนะ อ่า เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลย ครับ คือต้องยอมรับนะว่าเนื้อแข็งมากๆเลย คือโดยเฉพาะส่วนลำตัวกับหางไปถึงหางนี่ครับ แข็งนะ แต่นอกนั้นก็ขยับได้ครับ แขนขยับได้นะ ขาก็ขยับได้ ครับ ขยับตั้งได้ หัวก็ขยับได้เหมือนกัน ครับ ทุกตัวเหมือนกันหมดนะ ขยับแขนขาหัวได้ ครับ อืม อ่ะ ให้ดูละเอียดละเอียดหน่อย ครับ อ่ะ ตัวที่หนึ่งไปแล้ว เดี๋ยวนะ ตั้งไว้ อ่า อันนี้ก็ตัวที่สอง คือส่วนนี้น่าจะเป็นมังกรน้ำนะครับ พอดูจากหางแล้วเหมือนขี้ปลาเลย ครับ เหมือนกันนะครับ แขนขาขยับได้หมดเลย หัวก็ขยับได้เหมือนกัน อ่า ตัวที่สองผ่านไป เดี๋ยวนะ ตั้ง เอียงขานิดนึง อ่า อ่า ตัวที่สาม อันนี้ปีกจะเป็นนกนะครับ ก็น่าจะเป็นมังกรลมนะ คือส่วนตัวแรกดูลักษณะแล้วเหมือนมังกรดินนะครับ ตัวแรก คือส่วนตรงช่วงลำตัวไปจนถึงหางเนี่ย เน่แหละครับ แข็งมากเลย เนื้อแข็ง ครับ ครับ อ่า ส่วนนี้ก็ตัวที่สี่ครับ อ่า ดูให้ชัดๆครับ ตรงส่วนหัว ครับ อืม อ่า อันนี้ก็ตัวที่ห้าครับ ส่วนตัวนี้ตัวดำเลย ผมไม่แน่ใจว่าเป็นมังกรอะไรนะ ดำทั้งตัว แขนขาก็ขยับได้นะ เหมือนเดิมเลย อุ๊ย อืม ลมๆสักเล็กน้อยนะ วันนี้ อ่า ครับ อ่ะ ตัวสุดท้าย มังกรตัวนี้ดู ดู ต้องดูจากลักษณะปีกกับโหนกอกแล้วเหมือนนกนะ ตัวนี้ ก็ขยับได้นะครับ แขนขาขยับได้หมดเลย แต่ผมไม่ค่อยจะขยับเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันมา เพราะว่ามันมาสวยอยู่แล้ว ครับ เนื้อแข็งมากเลยนะ ตรงส่วนลำตัวเนี่ย ขนาดผม ขนาดผมดีดยังเจ็บนิ้วเลยเนี่ย ครับ ก็ชุดนี้หาซื้อได้ตามสำเพ็งนะครับ คลิปหน้าก็กลับมาพบกันใหม่นะครับ